เล่าเล่าเรื่องคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ฟังหน่อย
เออ
คอนเสิร์ตประตูใจ
วนกลับมาเคาะ
ใช่ค่ะ
สู่จุดเริ่มต้น
ประตูกันอีกที
ก็เกิดจากการที่หนีกรุงเนี่ยสนใจอยากจะทำคอนเสิร์ตเรา
ไอ้เพลงฮิตทั้งหมดอ่ะมันก็ทุกคนต้องได้ยินแหละ
มันต้องมีเขาก็
อ่า
แต่มันมันมันก็ควรจะมีบางเพลงที่คุณคงไม่ได้ฟังจากพวก
expect
อื
เรามานานมากแล้ว
มแต่ว่าดูคอนเสิร์ตนี้ก็คือได้ฟังเพลงฮิตครบ
ก็ให้มันทันสมัย ได้แน่นอน
ได้ฟังเพลงที่อาจจะคาดไม่ถึงหรือไม่เคยได้ยิน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ในการแสดงสดมาก่อน
ใช่ค่ะ
ใน mood ของ guest รู้สึกมันก็จะแตกต่างไปจาก
อืม
ที่เคยมี
ที่ที่เคยเห็น
mood ของ guest ที่เราได้เคยมีมีกันมา
ครับ
ก็มี guest อย่างคนที่เป็นนักดนตรีนักร้องอย่างคุณบุรินทร์อันนี้เขาก็นักดนตรีนักร้องเท่ๆเลยใช่
ครับ โอ้ ว้า
อันนี้เป็นความ
ไหมฮะ
ว
ชอบส่วนตัวของเรา
อ่าแล้วก็มีคนที่เรารักมาก
ครับอ่า
น้องไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเป็นเด็กที่ร้องเพลง
The Golden Song นะฮะ
เพลงอะไรก็เพราะ
เพราะ Amazing มาก
The Voice The Golden Song
The Voice ด้วย
ๆอีกคนหนึ่งอันนี้ก็ชอบเองน้องแน็กชาลี
ส่งคลิปส่งคลิปให้ดู
อ๋
อันนี้ก็อยู่ในแฟน
พี่แอม
อ
ฉันเหมือนกันไง
พี่แอมต้องดูมันต้อง
อยู่ในแฟนฉันเหมือนกัน
อ่า
ดูมัน
นั่นก็
ครับ
นี่
จะมีน้องอิง
ใช่
เออ
อิงวรัน
โอ้
อันนี้
ธร
เออ
อ่าอันนี้ก็มีความเกี่ยวเกี่ยวกับ
โห
เขาเป็นกามิกาเซ่หลายๆคนอาจจะบอกอ้าว
พวกเรา
guest มีแต่ปัจจุบันแล้วแล้ว guest
อืม
ไม่มี
ที่เป็นแบบเพลงเกี่ยวเนื่องกันยุคนั้นมีใครให้คิดถึงบ้างนะคะ
ครับ ครับ
ก็
มีน้องๆ
มี เอ็กซ์ วาย แซด
เอ็กซ์ วาย แซด
โอ้โห
แต่ เอ็กซ์ วาย แซด จะมาตรงไหนจะมายังไงก็ต้องไปดู
ต้องไปดู
อีก guest หนึ่งซึ่งอันนี้สาว
สุดท้าย
เกสเยอะมาก
ๆปลื้มอันนี้โดนใจมาก
ครับ
สวนพลูคอรัส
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 เชิญ
เป็นแขกรับเชิญเราดีใจที่จะได้ทำงาน
อยู่บนเวทีเดียวกันเนาะ
ด้วยกันกับ
อืม
ครับ
สวนพลู
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภาคม เราต้องไปซื้อที่ไหนยังไงนะครับพี่
อ่าไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ไทยทิเก็ต
อ่า
ไปได้เลยออนไลน์หรือว่า
ค่ะ
on ground
เปิดขายแล้ว
อ่านะคะแล้วก็มีสองรอบก็คือไอ้วันเสาร์เนี่ยก็คือรอบปกติ
ค่ะ
ครับ
อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นรอบการกุศลค่ะมูลนิธิรามาธิบดีเขามาสนับสนุน
ใช่
อ๋อโอเค
คอนเสิร์ตเรา
คือถ้าบริจาคกับรามาอยู่แล้วก็ไปบริจาคเงินตามปกติของท่านได้เลยนะคะแต่ครั้งนี้ท่านจะได้
ครับ ได้
บัตร
บัตรคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ต
ด้วย
ไปคุยรายละเอียดกับทางที่โรง
ใช่
คือ
พยาบาล
คุณหักลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อ่
สองเท่า
ใช่
า
มันคือ
ใช่
ใช่
การบริจาคเพื่อโรงพยาบาล
อืม ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะแต่ในขณะเดียวกันนอกจากลดหย่อนภาษีแล้วได้ดูคอนเสิร์ตด้วย
ถูกต้องค่ะ ได้ดูคอนเสิร์ตด้วยโอกาสที่เราจะได้เจอพวกคุณมันก็
อ่า
อืม
นับถอยหลังเหมือนกันคุณก็มาสนุกกับพวกเราในวันที่เรายังสนุกกันได้เ
อ่า
ครับ
ต้นกันได้
ก็ไปแชร์ความรู้สึกแบบนี้ร่วมกันนะฮะ แล้วไปดูว่าสาวๆจะเป๊ะเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็ไปดูว่าพี่ๆก็จะแต่ง
โอ้ยอย่าคาดหวัง
แหมชงมา
ตัว ยังไง
อย่าคาดหวังสิ
ในประตูใจคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤษภาคม รีบไปซื้อบัตรกันซะ
ค่ะ ขอบคุณครับ
นะครับ